Power ปี1ตัวอย่างละตัวแล้วก็ดอกลำโพง4ตัวนะครับผมแล้วก็แหลมอีก4ตัวนะครับผม นี่นะครับจะมีลำโพงในนี้ นี่ครับจะมีแหลมนะครับผม1ตัวนะครับแล้วก็มี ลำโพงฝั่งตรงนี้นะครับผม นี่แล้วก็จะมีปรี นี่นะครับผม เอาไว้คอยปรับเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสแล้วแต่ความชอบนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมแผงซาวหลังเก๋งนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับผมแล้วก็มีทำขายเหมือนกันนะครับผมมีทั้งดอกลำโพงเสียงกลาง4ตัวแล้วก็แหลม4ตัวนะครับผม อันนี้เป็นรถเก๋งนะครับผม SuzukiCiaz นะครับผม นี่เอาไว้ฟังในรถนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับผม อันนี้เป็น เสียงกลางนะครับผมหลังเก๋งนะครับผมตรงเบาะด้านหลังคนนั่งนะครับ หรือว่าใครสนใจนะครับผม นี่ครับ เป็นชุดเสียงกลางเอาไว้ฝากระโปรงหลังนะครับผม ของรถเก๋งนะครับผม SuzukiCiaz นะครับผม นี่ครับจะประกอบไปด้วยแหลม2ตัวอย่างละข้างแล้วก็ เป็นเสียงกลางนะครับผม4ตัวนะครับในชุดนี้เราก็มีทำขายนะครับผมเป็นแผงซาวนะหลังเก๋งนะครับผม หรือว่าใครสนใจตู้เบสนะครับนี่เราก็มีขายนะครับ ตู้เบสดอก12นิ้วนะครับผมแบรนด์ MP นะครับผม เอาไว้ฟังเสียงเบสในรถนะครับโอ้เสียงอย่างเพราะเลยครับ นี่นะครับรีวิวสินค้านะครับผมใครสนใจก็สามารถสอบถามในที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็ช่อง YouTube นะครับผม เข้าไปติดตามหรือคอมเมนต์ได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นแผงซาวหลังเก๋งนะครับผมSuzukiCiaz นะครับ แล้วก็มีตู้เบสด้วยนะครับผม นี่นะครับตู้เบสนะครับผมในราคา 2,300 บาทเป็นดอก12นิ้วนะครับผม นี่ครับมี สามารถ ปรับจูนในตัวได้เลยนะครับผมแล้วก็แหลมกลางเบสมีปรับหมดครับต่อสายอะไรจากแบตมาต่อเข้าหลัง เครื่องเล่นได้เลยนะครับอยู่มี power ในตัวนะครับผม ตู้เบสนะครับ ในราคา 2,300 บาทครับผม ส่งฟรีด้วยครับใครสนใจนะครับผมตู้เบสดอก12นิ้วครับผมก็สามารถสอบถามได้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครสนใจนะครับผมชุดเสียงกลางนะครับผมนี่ครับ มีปีมี power นะครับผม นี่นะครับผมชุดเสียงกลางนะครับผมในราคา 2,300 บาทนะครับ ก็จะมีกลางนะครับผมในราคา 2,300 บาทนะครับผมก็จะมีปีหนึ่งนะครับผม ดอกลำโพงฝั่งขวาหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีแหลมหนึ่งนะครับผม ก็ดอกลำโพงขวาด้านหลังคนนั่งนะครับอีกหนึ่งนะครับผม ด้านหลังคนนั่งฝั่งซ้ายนะครับอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น power นะครับผมขับเสียงกลางนะครับผม ในตู้เสียงกลางนะครับ 2,300 บาทได้ทั้ง power 1ปี1ดอกลำโพงเสียงกลาง 6.5 นิ้ว 4 แล้วก็ดอก ลำโพงเสียงแหลม 4 นะครับผม ด้านคนนั่งอีกครับผม1นะครับ ก็มี pre นะครับผม หรือว่าใครสนใจนะครับ หน้าจอ Android 9 นิ้วนะครับ หรือ 10 นิ้วหรือ 7 นิ้วก็สอบถามได้เลยนะครับผมที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับผม นี่นะครับ เป็นชุดเสียงกลางนะครับผมมีดอกลำโพง 6.5 นิ้ว 4 แล้วก็เสียงแหลม 2 นะครับผมนี่เป็นแผง sound หลังรถนะครับผมหลังรถเก๋งนะครับ นี่ครับใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมแล้วก็เราก็มีตู้เบสด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมใครสนใจชุดเสียงกลางแล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับผมสามารถไปคอมเมนต์ใต้คลิปดูว่าสั่งซื้อที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ